เอามาเบิ่งสูตรเฮ็ดเหยื่อหมักเนาะ เหยื่อเบ็ดสิดเนาะ อันนี้เฮาสิต้มไข่ก่อนเนาะ นี่ไข่ ต้มไข่ที่ได้จากงัวเนาะ จากงัวหรือว่าจากไข่งัวไข่ควายเนาะ เอามาต้มไข่ให้เปื่อยเป็นน้ำซะก่อนเนาะ แล้วจึงปรุงขั้นตอนต่อไป
ใส่ มันหลอกมา
อันนี้ไข่เนาะ ไข่งัวที่ว่าเฮาต้มแล้วเป็นน้ำแล้วนี่เนาะ สิเข้าสู่ขั้นตอนปรุงแล้วบัดนี้เนาะ เฮ็ดเหยื่อเบ็ดสิด อันนี้ผสมงิ้วเนาะ เอางิ้วออกมา เฮาก็ต้องใส่งิ้วเพื่อให้มันติดกับกอกหมากเบ็ดเนาะ เอา เพิ่นดึงออกมา อาจจะมีส่วนผสมหลายอย่างอีกเนาะ ถ้า
แน่น
ถ้าเพิ่นผสม งิ้ว พอบ่งิ้วจังนี้ ปลาเนี่ย ปลาเน่าเนาะ ปลาเน่าเพิ่นเตรียมสิใส่ในเหยื่อ เหยื่อหมักหรือว่าเหยื่อสูตรเพิ่น โอ้ คนมุ่นคักอีหลีเนาะ กลิ่นบ่ได้เว้าพี่น้อง กลิ่นแฮงขนาดเลยนี่
นี่เลือดทองนี่ใช่แล้วนะ เฮ้ย ตำฉันเลย
ยังไข่ใส่เลยบ่นี่
ฮะ
ก็เอาอีกบ่
พี่ช้างอันเตะ
มันฮ้อนบ่ อันนี้นุ่นงิ้วเนาะ เพิ่นก็คนเตรียมไว้ นุ่น ไว้ใส่ในเหยื่อ หลังจากคนแล้วเพิ่นก็สิเอาไข่ถอกลงนี่บ่ กินมันใส่ต่างหาก
ไข่ที่เย็นก่อน
โอ้ เพิ่นว่าให้ไข่มันเย็นก่อนเนาะ ไข่งัวไข่ควายให้เฮาต้มไว้ให้มันเย็นซะก่อน จั่งผสมใส่กับปลาเน่าเนาะ แล้วก็ใส่นุ่นเข้าไปเนาะ สูตรเพิ่น แล้วก็คนๆ ให้มันเข้ากันบัดนี้
จุ่มได้เนาะ ฮ้อนประสิทธิ์เขา
ตัก ได้ไข่เย็นแล้วบ่
นะฮะ
ได้ เอาลงเลยเนาะ ไข่ได้เลย ผสมปลาเน่าเนาะ ปลาเน่าใส่กับอันไข่ นี่คือปลาเน่าเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเน่าใส่กับไข่ที่ว่าเฮาคั่วไว้เนาะ ผสมกันเลย
น้ำในนั่นได้นะ น้ำมันขมลง
น้ำทางนอกมันบ่นะ ทางนอก
โอ้ย น้ำทางนอก
มันอยู่ใน
อยู่ในข่าง
แล้วก็เอาคนเลยบัดเนาะ คนเข้ากันเลย ก็ได้นวลงิ้วเอาลงเลยบัด
มาจ้ะ
แล้วก็ใส่นุ่นเนาะ ใส่นุ่นลงเลย
ใส่หลายเด้อ หลายเด้อ
คนๆ มันเข้ากันเลย ใส่นุ่นใส่งิ้วเข้าไปเนาะ
สีนั่นนะ นุ่นบ่ยังงาม
สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆ เลย เฮ็ดเอง ทำเองเลย
งิ้วมันเอามาปั้นมันผุอ่อนๆ แบบเขาดีด
อันนี้มันเปียก
เวลา
อันนี้มันนุ่นจักอีหยัง มันจักสิแตกไปนะ มัน
แตกอยู่แล้ว
เป็นขโมก
มันจึงกรอบหมากเบ็ดดีเลย
มันก็ปั่นไปหน่อยในเขาทำเลยนี่
พอพอพอ
หลายโพดบ่
บ่หลายนะ
มันหลายแล้วมันบ่ได้มา มีแต่นุ่นนะ มันเอาบ่หลอนไปซะ ปะดึงขึ้นมายังนุ่นโอก
เวลาฉีดนี่ปลากินดีขนาดนี้ มันหอมขนาดไหน
ปลาน้อยนะบ่นี่
เออ ปลาน้อย ตัวกู
มุ่นครับเนาะ ทำกันนี่เริ่มสิเป็นเรื่อยๆ บัดแขนขึ้นมา แขนขึ้นมาเลย
สูตรเขาห่อหมกแซ่มอันนี้สูตรขี้ถ่านว่าซั่น
โอ้กลิ่นบ่ได้ว่า <laughs> แห้งขนาดเลยจนจะหงายหลัง
แล้วเนี่ยอยู่หัวเหวผู้ก็ยังมาอันนี้
อัน
ไม่
ระยะปลามันโดดเลย
ไม่เลย
จักเม็ดกับว่าจักเม็ด
ไม่นึ่งเลย สำกำ
ซ้ำ 100 เมตร200 เมตรเนี่ยมาเลยเนาะวีวีมันจะปานเนาะเวลาเขาหยอดลง กินมันแห้ง
ที่แต่บ่ป้อนลงมานะตำกันปาน
ยากกันมากิน
นี่คือสิไปอันนั้นเนาะนี่คือสิไปสังฆทาน
เอาหลังจากอันเนาะเขาคน แล้ว
โอ้ยออกไป
มัน
ลาบปลา
นุ่นเข้ากันเนาะ นุ่นเข้ากันกับเหยื่อปลากับไข่เลยก็ เริ่มสิคนได้บัดเอา คนไปตำบัดนี้
ไปเขา
ตำมันเข้ากันเลยบ่
บ่ให้กินมันดอก
เอาตัวนี้บ่ตำนะ ฮะ
เออตาเขาแล้ว
ได้เอาหรือไม่ตัวนี้ มีสากใหญ่ตำเลย เอาหรือไม่จ้ะนะ
ไอ้จะได้ปลามาอีก
คนมันเข้ากันแล้วก็ตำบัดนี้ใส่สากตำ สากคนเลย
เป็นยังดอกเป็นหยังอัดไว้แล้ว
ตำเลยบ่เต้าหรือว่าเฮ็ดให้นี่ หรือคนเอาในนี้คือลาบปลาเนี่ยบ่
เหนียวก็ยังตำเหนียวอยู่บ่เลยน้ำลงลายกระดอกมันตก
คือลาบปลาโอ้ยเหนียวเหนียวเริ่มเหนียวแล้วนี่
เริ่มไข่แข็งแล้ว
เริ่ มจะเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยไอ้มันสิใส่ไข่เนาะ แล้วสิใส่ไข่ลงไป ทุบไข่ใส่ความมันมีความมัน
โอ้
40,000 เนาะน้อง
โอ้ยเป็นตะนะโอ้
40,000มื้อนี้จ้ะ
ใส่ไข่ใส่หลายหน่วยก็ได้บ่ไข่นี่
หน่วยแต่มันบ่พร้อมดอกซั่น
ธรรมดาใส่จัก 3-4 หน่วย5 หน่วยเนาะ
หามา
ใส่4-5 หน่วยก็ได้
หาเบิ่งดูธงทางใหญ่น่ะ
ให้มีความมันเนาะมันก็ปลามันก็
แม่นบ่ไปสั่งมันหาได้เลย
บ้ากูบ่ได้ขึ้นไปบอดนี่จักเทื่อ
ใส่ไข่แล้วก็คนคนให้มันเข้ากันเลย
มึงต้มมึงนุ่งเอามาได้ใส่เต้า
ต้มกูก็ว่าต้มก็เอาบักโน่งมาแล้วฮะ
แน่ ไหนว่าเต้าต้มมันน่ะแน่นอง
โอ้ยเข้ากันคักแล้ว มันเริ่มเข้ากันคักแล้วสีเหลือง
ไก่ไข่ไก่เน่ามันเอามาจังวะ
ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ ขั้นตอน
กูกินกูสิย้านจะยังบ่กินกูว่ากูกินแล้ว กูสิย้าน กินทอดแม่มันคนใจอ่อนนี่กูขึ้นคักๆขึ้นบ่อนี่กูลองมึงดูบ่เสร็จแล้วใช่
โอ้ยพอแล้วพอแล้วจะใส่ทันได
บ่กูใส่สากกูได้ปิดหน้าเลย
ขอให้น่าจะใช่
ใส่กระปุกไว้เนาะหลังจากเฮ็ดแล้ว
บ่พอไปนี่ มันมือต่อมาแล้ว
ก็เทใส่กระปุกไว้
หา เห็นที่อาจารย์มูเห็น ชุมโมหน้าเพิ่นแล้วไป
ได้บ่ ได้บ่
ใส่ไม่เคลียร์
มือนั้นได้มันมือที่ชอบมาพาเพิ่นก็เลยแล้วมือนะ
จะป้าใส่แล้วไม่ยัง เอาเขาจับไว้อ่ะ
มอกี้กับมัน
เขาผสมแล้วเนาะเขาก็เทใส่กระปุกไว้
หาวงเดือนคือจะว่า
เออ
ประมาณบางหนึ่งมื้อเนาะหนึ่งมื้อให้มันก่อนจะไปซิดได้บัดนี้เนาะเพื่อไปใส่
ไปห้วยมีดจักมันมีพ้นมีลมเพิ่นออกไปหา เห็นจักโตโอ้ยวะ
ไปทดสอบได้เนาะสิด
เตรียมกระปุกซะ
ก่อนเลย
มือผู้มันลงมันก็โอ้ย
โอ้นี่ก็ได้หลายบาทแต่ได้เนี่ย
จับเอาก็ได้
บ่แม่นเนาะ
เต้าเพิ่กับมีไป
<laughs> โยนเย็นโยนเย็นอยู่หั่นละติ
โหดว่ะ
ก็นะ
เอาถือว่าสำเร็จเนาะการเฮ็ดเหยื่อสูตรเนื้อมักเนาะ
มาแต่ว่าครอบครัวนะห้วย
มีแต่รอถาประสิทธิ์ว่านี่ใส่กระปุกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ข่อยเมื่อเมื่อวานนี่แหละ นั่งใกล้เขายากเขายากพวก
สูตรเด็ด